เบอร์กระซึกออกลาสิ
ต้องไม่แย่ดอกบ่
น
ขึ้นมากกว่าสิ
เฝ้าน้ำการน้ำงานยานแต่เงินบ่พอใส่
คือเราเป็นตาย้านเด้อ ชื่อดีชื่อดีก็ขึ้นมาขึ้นมาดังแล้วก็ว่าโลด ไม่เป็นแนวใดก็
เราอมละรวยว่ามาละรวยพวกอาเสกเด้อใส่แป้งแล้วสิเป้าไปตามลมอมกาดาลินหนองกองสมาประโคดมสิปมมวยขันมนกา
เอา
เปลี่ยนไปเปลี่ยนใจพยาบาล เปลี่ยนใจพยาบาลครับ
ฮะ
เปลี่ยนใจพยาบาล
อร่อยว่างไหมคะ
เอาว่าไป
ฮะ
ต้องอาปากกว้างกว่านี้
เอาเต้
ไปอันว่างไปซื้อน้ำกับน้ำแข็งเห็นไหมบ่
ไปจะไปฝ่าน้ำแน่
เอาก็ยาก
ไปจะไปฝ่าน้ำแน่
บ่มีกระบะ
วีลามันเป็นผู้ตน
ไป ไม่อยากนับประเด็น
เนี่ยก็
สองคนดิ
เอาบ่แม่น
วีลาวันเป็นผู้ตน
เวลาวันติคนตน
พระพระบุญหนาอย่างวะ
เวลาวันเป็น เวลาวันลูกผู้ตนเป็น เนี่ยก่อน
พระใหญ่พระบุญหนาอย่างวะ วีลาวันเป็นผู้ตน
มาฟังหมอลำพี่น้อง
ต่อสองเอ้ยรองตน
คนที่สามขั้นตามก้น
ฟังลำฟังลำไกลแบบใกล้ชิด
ปัทมาลูกสาว
ฟังลำแบบใกล้ชิดศิลปินพี่น้อง
เออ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 
พ่อแม่กับท่านลูกสาวพ่อเป็นคนตีแล้วนะ
เอออ่านอนงสำหรับคนที่สี่
น่ากับนกคนที่ห้า
โอเค
ปัตมาลูกสาวพ่อเป็นคนสามเด้อพี่น้อง
คนที่สี่เด้อแม่ป่า
หมอลำมาหนาพี่เนี่ย
คนที่สี่เด้อพี่น้องผู้งามของ
เอากล่องยังมาเหลืองเด้อเสือ
หมอลำ
ต่อกันเด้น้อง
หมอลำหนาพี่เนี่ย
กล้องติดเหลือง
เบิ่งหมอลำแบบใกล้ชิดด้วยนี่
และคนที่ห้า
ที่ห้าบ้านนั้น
ว่านั่น
น้ำลาย
กล้องติดดังของกล้องติดขี่
ติดเหลืองเบิ่งเนี่ยพ่อกับเบิ่งตีกล้องพระเอกโลโก้เนี่ย
เออกล้องเออกล้องมาอีกแล้วกู คนที่ห้าบ้านนั้น
กำลังใหญ่ใจประสงค์
อันนี้เบิ่งหมอลำแบบใกล้ชิดพี่น้อง
หน้า
นาคอาโน
น้อง
ไม่ก่อยเนาะ นักขี่น้ำได้ก้าวตามได้ในเลื
ไม่เนาะพอคอย
ปาดคืองามแต่
เนี่ยละพอ
อง
เสียงกล้อง
ซึ่งกดดังเป็นสาวเครื่อง
เขาได้สดเขาอันเขาบ่มีเอฟเฟกต์ใส่ได้
คนหก
บ่มีเอฟเฟกต์
กำลังไง
กล้องสด
รจนาคนไข่
สวัสดีพี่น้องเด้อครับทางไลฟ์สด
เดี๋ยวอยากเป็นรถจะหน้าครับ
เอาไปจะได้ยางว่าเหยียบแต่ขากล้องติงเดินอยู่เลย
บอกไปไห
โซ่ตัวได้ไหม
ตอนสด
ว
ทางเอ และขอเป็นสาวไปเรื่อยบ่ท่านหวังนอกเนื้อคู่
บ่แม่นได้นี่มันคนละมันคนละ
จบ
ยังตลกเฮ็ดหยังกัน
อยู่ให้พ่อแม่เลี้ยงโอ้
รจนา
ฟังล่ำพี่น้องฟังล่ำอย่างใกล้ชิดครับ
โอ้ โอ้ โอ้
คนที่เจ็ดรจนาลูกสาวบอกไว้ให้จำมั่นแต่ละคน
แต่ละคน วีระวันเป็นผู้ตน
เวลาวันลูกผู้ตนยังขาด
ยังขาด
โอ้ย
ผู้ที่
ผู้นเทียม
พอ
สอง
ก็
สอง
อย่าไปกอง
มันพากาเป็นคนรอ
มันพากาเป็นคนร้อง
พอ
โอ้โอ้โอ้
พอ
โอ้โอ้
เปิดไฟหน่อยมองไม่เห็นช้างน้อยเพิ่นว่า
ยังบ่มีนอแฟนสอ
พอไม่แน่มาขายบ่
ฮะ
นารีรัตน์เออสาม
ขายหน้าขายตาอยู่เลยเด้
พยายามลมหนาวมาตองได้นอนเดียวเกี่ยวผ้าห่ม
มาตอง ได้ เกี่ยวพา นารีรัตน์ยานบะมุมสิตา
นารีรัตยานบ่มุมสีหนาว
ว
แห้งเหี่ยวตายเดนอ
แห่ง ตายเด่นนา หานงหานง
ยังวะ
ยาม
พ่อแม่ เดนอ
อ่าอ่า จับก่อนมาได้
ลืมอีก
ดังไป
กำลังรอซ้อมพี่น้อง
ไป
มาบ่ขี่ลาย
พี่น้องมาเด้อครับผมทางพี่น้องทั้งไลฟ์สด
นจนาคนไข้
แก้วบอกมีพอพอ
บ่ใส่ใจคือทางเอื่อ
แก้วบอก
ฮะ
ย
บ่มีเลยคัน
อยากขอเป็นสาวไปเรื่อย
คันแม่นพี่น้องสั่งก็จะส่งให้
บ่ท่านหวังเนื้อคู่
แบบบ่สั่งในบ่แบบซื้อสด
มาแล้วเหลือแต่พระเอกยังไม่มีใครมาเลย
แบบซื้อสดก็บ่ได้ไปเอา
ไอ้
เหลือแต่พระเอก
คือว่ากับพี่น้องสร้างแล้วติดสร้างไปทั้งผู้เลยทั้งผู้ทรงให้
ยังไม่มีใครมา
แม่น
คันเขาอย่าเอาอยู่นี่เขาต้องขี่รถไปอุบล
คันเสียวอยู่นี่ก็ให้เขาส่งมานี่
แมน
อ๋อ
อ๋อนี่คือเข้าใจปะ
บ่
ให้เขาส่งมาให้ลงสำนักงานนี่
เอาแม่นเจ้าอนุญาตค่อยๆยู่ไปสิข้อจะหักเกาะได้เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันเป็นจังไดหนอมันคือยางมันหยุ่มแท้นี่
สวัสดีพี่น้องค่ะไม่
ไม่ยังอันใครยังอยู่นั่นน่ะ
เลยไปซื้อน้ำ
ไปยังกล้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่อ้อค่ะ
เจ้าเฮ็ดหยังไงกล้วย
คือเพิ่นหมานเนาะ ว่าคนเพิ่นเคยกันเนาะนี่เนาะ
อ๋อเชื่อม
มันอย่างมันเด็ก
โอ้หาบาทเลย
เพราะว่ายันผู้ใดเชื่อมแต่แต่แต่
ห้องว่าสั่นก็
มาพี่น้องเตรียมตัวซ้อมครับ
ผู้ใดมาเอาหั่น
อาบาก็บ่เออมาถือดอก
หาบาทเลยไปซื้อผ่า
อ่าพระเอกพระเอกพระเอก
ผ่าคิดแดงร้อยแปดสิบเป็นบอ แบบนี้งั้นอยู่สามร้อยยี่สิบได้สิเล็กเล่าเหมือ
สวัสดีพี่น้องใกล้จะสองร้อยท่านแล้วครับตอนนี้นะครับขอบคุณท่านที่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมาเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่ง
ตายเรียกแล้ว เออหกหกแปดแปดหกหก
ว่าสิเล่นอยู่ว่าสิเล่นรูด
พูดคุยกับลูกกับหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเอา
สามเกียรอันเนี่ยสามเกียรสองไม่ใช่มันอันเลยเก้าเนาะมันคือก่อนที่สี่สามแปดสามหก
ท่องยมบ่พอ
สวัสดีพี่สาวโคราชค่ะ
สวัสดีนะเอกให้พี่น้องครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ไฟประกันนางมันคือแหลมแท้
อุ้ยอย่าบังแทงดากเด้อ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
พี่น้องนะเอกให้มาแล้ว
เอาคือเหลืองแท้
หมู่บ้านแล้วแปะ เรื่องบ่
หมายหมายถึงหน้าหายไหม
<laughs> เมื่อคืนนี่น้องเบิ่งรายการเจ้า
แม่นบ่ค่ะเบิ่งย้อนหลังบ่
ข้อยก็ลุ้นอยู่แม่นเบิ่งข้างหลังเขาจะได้เบิ่งกันล่ะ
เอ้าเบิ่งในโทรทัศน์หรือว่าโทรศัพท์
โทรทัศน์
เอ้ามันย้อนหลังนำบ่พี่โก้
บ่แม่นเปิดอันนี้มันเป็นโทรทัศน์แบบเสียบ YouTube แหม
เอ้าบ่อ๋อหมายถึงอั่น
บ่ใน YouTube แต่ว่าเสียบเข้าโทรทัศน์แหม
อ๋อเบิ่งใน YouTube อ๋อ
ข้อยก็ลุ้นนำเจ้าอยู่
ลุ้นว่าซั่นเอ้า
เออ
มันมันบ่มีไผรู้เลยเดะพี่โก้ตอนนั้นว่าแบบเขาเจ้าสิคัดออกก็นึกว่าแบบว่า
แม่นบ่
สิอั่นโชว์เปิดก่อนแล้วก็แข่งก่อนจั่งสิคัดออกแต่ว่าแบบ
อ๋อ
พิธีกรก็เว้าเลยว่าจะถูกคัดออกซั้นห่าทุกคนอันนั้นคือแบบเหตุการณ์จริงบ่ได้อั่น
เออๆ เออ
บ่ได้ทำท่าเลยอันแบบตกใจกันเบิดทุกคน
บัดนี้อั่นซีซันต่อไปไปอีกมื้อใดบัดนี้
เอ่อไปวันที่ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสาม ไปอัดแม่นบ่
แม่นค่ะ
อืมคัดอีกบ่นี่ยี่สิบสามนี่
คัดค่ะ
รุ่นนางเอกฮายเนาะพี่น้องแต่ว่ากูคันมาฮอดพี่แล้วก็ถือว่าสุดยอดแล้วเดะเนาะ
แม่นค่ะโอ้บ่ได้คิดว่าสิมาฮอด
เนาะ
นี่เลยเดะค่ะแบบ
สุดยอดอยู่ลุ้นลุ้นนำอยู่เปิดเบิ่งเอ้าซั้นดอก
แม่นค่ะ มันเป็นวินาทีบีบหัวใจอีหลีเดะพี่โก้แบบมันเหมือนแบบสิหยุดหายใจมันแบบบ่บ่เคยบ่เคยอั่น
อืม เออ ทุกคนให้น่ะแหมก็เลยว่าป๊า
บ่แม่นบ่ บ่เคยเจอเหตุการณ์แบบบีบหัวใจขนาดนี้มันแบบโอ๊ยสิได้ไปต่อบ่ย้านมันเป็นชื่อเจ้าของ
เออ เออ ก็ลุ้นเนาะ
แม่น
เบิ่งอยู่
นี่ล่ะวันนี้ก็ลุ้นอีกวันนี้
ไห้นำกันนั่นแหม เอ้า
มันมันก็เล่นนำกันเนาะบัดนี้มันก็เลยแบบ
อืม สนิทสนมเนาะ
แม่น
แต่แต่คนอายุน้อยน้อยเนาะ
แม่น
ยี่ ยี่เท่าใดเกาะ ยี่ยี่สิบอืม
บ่เกินสามสิบ
ก็เบิ่งอยู่ข้อยลุ้น ข้อย เอฟ ซี อั่น อันนั้นแหม ข้อย เอฟ ซี ตาโตแหม
อ๋อน้องตาโต
เออ เป็นจั่งใด อยู่ทีมอั่นบ่อ๋อ
อยู่ทีมเอ่อพี่บิวแม่นแม่นแม่นค่ะ
คนละทีมเลยเนาะ ทีมพี่บิว ก็ เอฟ ซี นางเอกฮาย ก็เลย เอ้า อั่น ไก่ย่างเปิดให้เบิ่งซั้นดอก
อืม
เพิ่นงามงามเดะพี่น้องมื้อนั้น
โอ้ยยังว่า
ทีมแอน อรดี รอบหน้า อู้ รอบหน้าคัด รอบหน้าคัดออกจักคนเพิ่นบอกบ่
บ่ได้บอกค่ะอาจจะออกสองหรือหนึ่งคนนี่แหละค่ะ
อ๋อ คัดออกอีก
แม่นค่ะ
อืม
เพราะว่ารอบรอบหน้าสิไปแข่งนี่มันจะมีแข่งโจทย์ลำซิ่งแล้วก็ลำกลอนประยุกต์แล้วก็ลำเอ่อลำซิ่งกลอนประยุกต์แล้วก็ลูกทุ่งหมอลำค่ะสามโจทย์ค่ะ
อ๋อ อ๋อ สามโจทย์
แบบ แต่ละโจทย์นี่ก็สิแต่ละทีมส่งตัวแทนมาสี่คนค่ะมื้อนั้นก็จะแข่งอยู่สิบสองคนค่ะ
อ๋อ อือฮึ
แม่น
อืม ป๊าด พี่หนุ่ม พี่น้องรอลุ้นนางเอกฮายพระเอกเล็ก
ป๊าดแฮ่งสิโดนกว่าพี่โก้แฮ่งสิโดนกว่า อี พี ที่แล้วที่ไปอัดเพราะว่าอี
แม่นบ่
พี ที่แล้วน่ะแข่งแค่โจทย์ลำเดินกับลำเพลินมันก็โดนแล้วเดะฮอดอัดฮอดเที่ยงคืนตีหนึ่ง
อืม
บัดทีนี้อั่นบัดนี้แฮ่งสามโจทย์แฮ่งสิโดนกว่าเก่าบัดนี้แม่น
เนาะ ใช้เวลาบ่ใช้เวลาเบิดมื้อพู้นบ่
อุ๊ยเบิดมื้อฮอดเที่ยงคืนตีหนึ่งคือเก่า
อืม
แบบโดน
ป๊าด พี่น้องนางเอกฮายพระเอก
มื้อนั้นมื้อนั้นเมื่อยจนอั่นเขาเจ้าบอกเต้นจอยเลยนะจอยไปกับอันนี้เลยนะบ่มีไผเต้นออกเลยมันมันเมื่อยมันล้าแบบพยายามแบบยิ้มแล้วก็เต้นแต่ว่ามันเมื่อย
อืม เออ ๆๆ อืม
สายตาทุกคนนี่ลอยละล่อง <chuckles>
พี่น้องเป็นกำลังใจนางเอกฮาย ซีซันต่อไป เขาเอิ้นซีซันหรืออิ เอิ้นอิหยังเกาะ
เขาเอิ้นว่าเอ่อรอบรอบต่อไป
รอบต่อไปนะครับ ลุ้นเป็นกำลังใจ ส่งกำลังใจนางเอกฮายเด้อพี่น้องครับ
บ่เข้าก็บ่เป็นหยังดอกค่ะมาฮอดนี่มันก็ไกลแล้วมัน
เนาะมาฮอดปานนี้โอ้ ถือว่าใช่ใช่ใช่
แม่นค่ะ
มันหลายคนเนาะ
ใช
หลายคนห่ลายอย่างหลายสิ่งมัน
แม่น
แต่ว่าก็ถือว่าสุดยอดนะครับ รอบนี้รอบว่างหั้นคัดออกสองก็ถือว่า
แต่อุ๊ยมาฮอด
อุ๊ย คนที่โดนคัดออกน่ะ
แรงมาก
คนที่โดนคัดออกก็แบบเสียงดีทุกอย่างได้หมดเลยเนาะ
ใช่ได้หมดค่ะ
นั่นแหละการแข่งขัน
แต่ว่ามันอาจจะขาดองค์ประกอบบางอย่างที่แบบรายการเขาต้องการนะ
อืมอืม เออ ก็การแข่งขันเนาะ มันก็ต้อง
ใช่
เอาพี่น้องฝากเป็นกำลังใจนางเอกฮาย ฝากกดไลก์กดแชร์ครับ ขอบคุณนางเอกฮายครับผม
ขอบคุณค่ะอุ๊ยหน้าแหม <chuckles> คือจั่งคนบ่ได้นอนนี่ล่ะ <chuckles>
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เออ